เคยไหมครับ ในความเงียบสงบที่สุด ในยามที่ไม่มีใครอยู่รอบข้าง คำถามหนึ่ง มันผุดขึ้นมาในใจ คำถามที่ว่า ชีวิตนี้ เราวิ่งไปเพื่ออะไรกันแน่ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็ว ที่ข่าวสารถาโถมเข้าใส่เราทุกวินาที ทำไมผู้คนมากมายถึงรู้สึกไม่เคยพอ ไม่เคยเติมเต็ม และไม่เคยปลอดภัย ได้อย่างแท้จริงเลยแม้แต่วินาทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ยังไม่ทันที่เท้าของเราจะได้สัมผัสพื้น มือของเรามันก็คว้าหาโทรศัพท์โดยอัตโนมัติ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง โลกทั้งใบก็ถาโถมเข้ามาหาเราทันที คุณได้ยินเสียงไหมครับ เสียงของข่าวความขัดแย้งที่ดังกระหึ่มจากอีกซีกโลก เสียงของการเมืองที่แบ่งฝ่าย คุณเห็นไหมครับ กราฟเศรษฐกิจสีแดงที่ดิ่งลงอย่างน่าใจหาย ใบแจ้งหนี้ที่รอการชำระ ข้อความจากกลุ่มงานที่แจ้งเตือนเรื่องงานเร่งด่วน ภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของใครบางคนบนโซเชียลมีเดีย ที่ทำให้เราอดเปรียบเทียบไม่ได้ว่าทำไมชีวิตเขาถึงดูดีขนาดนั้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนเสียงและภาพหลอนที่กระซิบข้างหู กระตุ้นให้หัวใจของเราเริ่มเต้นเร็วขึ้น ทั้งๆที่เรายังนอนอยู่บนเตียง สมองเริ่มคำนวณอย่างบ้าคลั่ง วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ถึงจะพอ จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ยังไม่ทันได้ลุกจากที่นอนเลยครับ แต่การวิ่งของวันใหม่ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว วิ่งแข่งกับเวลา วิ่งแข่งกับคนอื่น วิ่งไล่ตามสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีวันถึง แต่ถ้าผมบอกว่ามีแผนที่ซ่อนอยู่ แผนที่ที่จะพาเราออกจากวงล้อที่หมุนไม่หยุดนี้ แผนที่ที่จะเปิดเผยความลับของความมั่งคั่งที่แท้จริง ที่ไม่ว่าจะเกิดสงคราม โรคระบาด ภัยธรรมชาติ หรือเศรษฐกิจจะล่มสลาย ทรัพย์สินนี้ก็ไม่มีวันลดลง ไม่มีวันหายไป ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของอิสรภาพจากความกลัว อิสรภาพที่เราทุกคนปรารถนา อิสรภาพที่จะทำให้คุณหลับได้อย่างสนิทใจ วันนี้เราจะมาถอดรหัส แผนที่นั้นไปพร้อมกัน แผนที่การเงินและความมั่งคั่งฉบับ พระพุทธเจ้า ที่จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลัง และพาคุณไปสู่คำตอบของคำถามที่ว่า รวยไม่สุดคืออะไร และจนไม่จริงได้อย่างไรกันแน่ เมื่อเรากระโดดลงไปในโลกแห่งความเป็นจริง วงล้อประจำวันของเราก็เริ่มหมุน หมุนไปไม่เคยหยุดพัก สำหรับบางคน มันคือวงล้อของรถไถในไร่นา ที่ต้องออกไปสู้กับแดด ลม ฝน ต้องใช้แรงกายและใจ เพื่อแลกมาซึ่งเมล็ดข้าว สำหรับบางคน มันคือวงล้อของรถเข็นขายของ ที่ต้องเข็นไปตามท้องถนน ต้องลุ้นว่าวันนี้จะมีลูกค้าไหม จะพอค่าใช้จ่ายในแต่ละวันหรือเปล่า สำหรับบางคน มันคือวงล้อของการดูแลคนในบ้าน งานที่ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันลา ตื่นเช้ามาก็มีหน้าที่รออยู่ตรงหน้า ไม่ว่าวงล้อของเราจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน หรืออาชีพของเราจะเป็นอะไร แต่สิ่งที่เราทุกคนทำเหมือนกันคือ เราวิ่ง เราวิ่งหนีความจน วิ่งหนีคำดูถูกเหยียดหยาม วิ่งหนีการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราวิ่งไล่ตามความมั่นคง ไล่ตามการยอมรับจากคนรอบข้าง ไล่ตามภาพชีวิตที่ดีกว่าที่เราเห็นจากคนอื่น เราก้มหน้าก้มตาวิ่งอยู่บนวงล้อของตัวเอง จนบางครั้ง เราก็เผลอเงยหน้าไปมองวงล้อของคนข้างๆ ทำไมวงล้อของเขาดูใหม่และเงางามกว่าของเรา ทำไมเขาดูวิ่งสบายๆ ไม่เหนื่อยเหมือนเราเลย ทำไมชีวิตเขาถึงดูง่ายดายนัก วินาทีนั้นเองครับ วินาทีที่เราละสายตาจากทางวิ่งของตัวเอง แล้วหันไปมองคนอื่น ความทุกข์ระลอกแรกก็ซัดเข้ามาแล้ว หลวงปู่ดูล อตุโลบุรพาจารย์ใหญ่สายวัดป่า ท่านได้ให้การวินิจฉัยที่แม่นยำที่สุดสำหรับอาการนี้ไว้ว่า จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ ใช่ครับ แค่เราส่งจิตออกไปเปรียบเทียบ ความรู้สึกว่าเรายังดีไม่พอ ยังมีไม่พอ มันบีบให้เราต้องเร่งฝีเท้า วิ่งให้เร็วกว่าเดิม ทั้งๆที่เราก็เหนื่อยจนแทบจะขาดใจอยู่แล้ว เหนื่อยกับการวิ่ง เหนื่อยกับการเปรียบเทียบ หลังจากที่เราวิ่งจนหมดแรง ร่างกายอ่อนล้า เราทิ้งตัวลงบนที่นอน ในความเงียบของค่ำคืน ในความมืดมิดที่ไร้สิ่งรบกวน มันจะมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ คำถามที่เราพยายามทำเป็นไม่ได้ยินมาตลอดทั้งวัน ที่วิ่งไปทั้งหมดวันนี้ เราวิ่งเข้าใกล้ความสุขมากขึ้น หรือเราแค่วิ่งหนีความทุกข์ได้ไกลขึ้นชั่วคราว แล้วถ้าพรุ่งนี้เราต้องตื่นมาวิ่งบนวงล้อเดิมนี้อีก แล้ววันมะรืน แล้วเดือนหน้า แล้วปีหน้า ถ้าวงล้อนี้มันไม่มีวันหยุดหมุนเลยล่ะ ถ้าเราต้องวิ่งไปตลอดชีวิตโดยไม่มีวันถึงจุดหมายที่แท้จริง และในตอนนั้นเองครับ ความกลัวที่ลึกที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้น มันไม่ใช่แค่ความกลัวว่าจะไม่มีเงิน ไม่ใช่แค่ความกลัวจะไม่มีกิน แต่มันคือความกลัวว่าเราจะติดอยู่บนวงล้อที่ว่างเปล่านี้ วิ่งไปอย่างโดดเดี่ยวไปตลอดกาล นี่คือความกลัวที่กัดกินหัวใจคนในยุคนี้อย่างเงียบๆ เมื่อความกลัวเหล่านี้เกิดขึ้น เราทุกคนต่างพยายามสร้างบ้านแห่งความมั่นคงให้กับตัวเอง บางคนใช้เงินเป็นอิฐก่อสร้าง บางคนใช้สุขภาพเป็นเสาบ้านค้ำยัน เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสร้างมันให้แข็งแรงที่สุด แต่คำถามคือ บ้านที่เราพยายามสร้างนี้ แท้จริงแล้วมันตั้งอยู่บนพื้นดินแบบไหน ในอธิยสูตร จากอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาตในพระไตรปิฎก พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงมองเห็นความจริงแห่งชีวิตอย่างแจ่มแจ้ง ท่านไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญของทรัพย์สิน แต่ท่านชี้ให้เห็นอันตรายของโภคทรัพย์ หรือเหตุที่ทำให้ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ต้องอันตรธานไป พระองค์ท่านชี้ให้เห็นรอยร้าวบนพื้นดินที่เรายืนอยู่ห้าประการ คือทรัพย์ของเราอาจถูกทำลายได้ด้วย ไฟ ลองนึกภาพดูสิครับ ไฟไหม้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าเราจะสะสมมามากมายแค่ไหน ก็มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านได้ในพริบตา น้ำ อย่างอุทกภัย น้ำท่วมใหญ่ที่ไม่ได้แค่พัดพาเอาบ้านเรือนไป แต่ยังพัดพาเอาความฝันและความมั่นคงของเราให้จมหายไปกับสายน้ำ ผู้มีอำนาจ บางครั้งเราอาจถูกริบทรัพย์โดยรัฐ หรือถูกริบทรัพย์โดยกฎหมาย หรือแม้แต่การถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ที่มีอำนาจมากกว่า ด้วยเหตุผลที่เราควบคุมไม่ได้ นี่คือการสูญเสียที่มาจากภายนอก โจรผู้ร้าย แม้จะระมัดระวังเพียงใด ก็อาจมีโจรผู้ร้ายเข้าปล้น ชิงทรัพย์ หรือลักขโมย ทำให้สิ่งที่เราสร้างมาทั้งชีวิตหายไปในชั่วข้ามคืน ทายาทที่ไม่เป็นที่รัก และที่น่าเศร้าที่สุด คือการสูญเสียไปกับคนในครอบครัว ลูกหลาน หรือผู้สืบทอดที่ไม่รู้จักคุณค่าของทรัพย์ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ฟุ่มเฟือย หรือนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง ทำให้ทรัพย์สินที่เรารักหมดไปอย่างน่าเสียดาย น่าคิดนะครับ ขนาดเราหามาแทบตาย พยายามรักษาไว้แทบเป็นแทบตาย แต่กลับมีเจ้าของร่วมที่มองไม่เห็น ที่พร้อมจะเอามันไปจากเราได้ตลอดเวลา บ้านที่เราสร้างบนทรัพย์สินทางโลก จึงไม่ต่างอะไรกับการสร้างปราสาททรายอยู่ริมทะเล ไม่ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน ยิ่งใหญ่แค่ไหน แค่คลื่นลูกเดียวที่ชื่อว่าความไม่แน่นอน ซัดเข้ามา มันก็พร้อมจะพังทลายลงได้ในพริบตา แล้วเราจะเอาหัวใจทั้งดวงของเราไปผูกไว้กับปราสาททรายหลังนี้จริง ๆ หรือ และนอกจากอันตรายที่มองเห็นได้เหล่านี้แล้ว ชีวิตยังมีความไม่แน่นอนอีกขั้น เป็นความจริงที่ซ่อนเร้นกว่านั้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปัญจตานิยสูตรว่าเป็นอนิมิตห้าหรือธรรมห้าประการที่เป็นอันไม่มีนิมิต ไม่มีเครื่องหมายแน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้เลยด้วยตาเปล่า หรือแม้แต่ปัญญาสามัญของปุถุชนอย่างเราๆ ลองพิจารณาดูนะครับ ชีวิตของเราเอง เราจะมีอายุยืนยาวเพียงใด จะมีชีวิตอยู่ได้อีกกี่วัน กี่เดือน กี่ปี ไม่มีใครรู้ได้เลย การเจ็บป่วย เราจะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไร เมื่อไหร่ อาการจะหนักเบาแค่ไหน ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ แม้แต่หมอก็ไม่อาจบอกได้ทั้งหมด เวลาแห่งความตาย เราจะตายเวลาไหน จะเป็นกลางวันหรือกลางคืน จะเป็นตอนหลับหรือตอนตื่น ก็ไม่มีใครกำหนดได้ สถานที่ตาย เราจะตายณสถานที่ใด จะเป็นในบ้านที่อบอุ่น หรือนอกบ้านในที่ที่เราไม่คุ้นเคย ก็ไม่มีใครรู้ ภพภูมิข้างหน้า และที่สำคัญที่สุด เมื่อร่างกายนี้ดับไปแล้ว ดวงจิตของเราจะไปเกิดในภพภูมิใด ก็ไม่มีใครสามารถหยั่งรู้ได้ สิ่งเหล่านี้คือความจริงอันสูงสุดของชีวิต ที่ชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ไม่แน่นอน ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยอำนาจภายนอกเพียงอย่างเดียว และนี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมบ้านแห่งความมั่นคงที่เราสร้างบนพื้นทราย จึงไม่มีวันมั่นคงอย่างแท้จริง ความกลัวจึงยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเรา ตราบใดที่เรายังยึดติดกับสิ่งที่ผันแปรได้ แต่พระองค์ท่านไม่ได้เพียงแค่ชี้ให้เห็นปัญหาครับ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ท่านได้มอบพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตที่มั่นคงให้กับเราด้วย พิมพ์เขียวนี้ประกอบด้วยการบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอสองรูปแบบไปพร้อมๆกัน เพื่อให้เรามีชีวิตที่สมดุลและปลอดภัยจากความกลัว ซีกที่หนึ่งคือ พอร์ตทางโลก เพื่อการดำรงชีวิตที่ไม่ฝืดเคือง เพื่อให้เรามีปัจจัยสี่ในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว หลายคนอาจจะคิดว่าศาสนาพุทธสอนให้เราละทิ้งทุกอย่าง ทอดทิ้งทรัพย์สิน ปฏิเสธการสร้างฐานะ แต่ไม่ใช่เลยครับ พระพุทธเจ้า ทรงเป็นนักวางแผนการเงินที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทรงเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่แท้จริง ในสิงคาลกสูตร จากทีฆนิกาย ปาติกวรรค พระองค์ได้ทรงแนะนำหลักการบริหารเงิน หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ หัวใจเศรษฐีสำหรับฆราวาสไว้ว่า เมื่อเราหาทรัพย์มาได้โดยชอบธรรม ด้วยความเพียร ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานแล้ว ให้แบ่งทรัพย์นั้นออกเป็นสี่ส่วนครับ หนึ่งส่วน ใช้หนี้เก่า นี่คือหนี้บุญคุณครับ ใช้เลี้ยงดูพ่อแม่ ผู้มีพระคุณของเรา การดูแลท่านคือ การลงทุนที่ให้ผลบุญมหาศาล หนึ่งส่วน ให้เขากู้ ไม่ใช่ให้คนอื่นกู้ยืมอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงการเลี้ยงดูบุตร ภรรยา สามี คนในครอบครัว การแบ่งปันเพื่อสร้างความผาสุกร่วมกัน หนึ่งส่วน ทิ้งเหว ส่วนนี้คือการใช้จ่ายส่วนตัว การทำบุญ การสงเคราะห์ญาติมิตร การบริจาค เป็นการใช้จ่ายที่สร้างความสุขทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น แต่ต้องใช้ด้วยปัญญา หนึ่งส่วน ฝังดินไว้ นี่คือการเก็บออมเพื่ออนาคตครับ เพื่อการลงทุน เพื่อยามฉุกเฉิน เพื่อวัยเกษียณ เป็นหลักประกันที่ไม่ประมาทต่อความไม่แน่นอนในชีวิต หลักการนี้คือการสร้างความสมดุลให้กับชีวิตทางโลก ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างไม่ประมาทและไม่ลำบาก นี่คือการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตทางโลกครับ เป็นภูมิคุ้มกันชั้นแรก แต่แค่นี้ยังไม่พอครับ เพราะอย่างที่เราคุยกันไปในตอนต้น บ้านหลังนี้ยังตั้งอยู่บนพื้นทราย ยังคงถูกคุกคามจากไฟ จากน้ำ จากผู้มีอำนาจ จากโจร และจากทายาทที่ไม่เป็นที่รัก พระองค์จึงมอบพิมพ์เขียวสำหรับซีกที่สอง พอร์ตทางธรรม หรืออริยทรัพย์ นี่คือการลงทุนที่แท้จริง เพื่อความมั่นคงที่แท้จริงของใจ นี่คือการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีวันเสื่อมค่า และให้ผลตอบแทนเป็น อิสรภาพที่เงินซื้อไม่ได้ อิสรภาพจากความทุกข์ หลวงปู่ชาสุภัทโท บูรพาจารย์ ผู้เป็นที่เคารพ ท่านเคยเปรียบเทียบไว้ว่า เรามีบ้านอยู่แล้ว แต่เรายังต้องมีที่พึ่งทางใจด้วย เวลาบ้านมันพัง หรือโลกภายนอกไม่เป็นดั่งใจ เราจะได้มีที่ไป มีที่ให้ใจได้พักพิง เรามาดูสินทรัพย์อันล้ำค่าในพอร์ตนี้กันครับ ศรัทธา นี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย เชื่อในกฎแห่งกรรม ว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว หลวงตามหาบัว ท่านเปรียบศรัทธาในกรรมว่า เป็นเหมือนหางเสือเรือที่คอยคุมทิศทางชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เราจะกล้าลงทุนในการทำความดี กล้าให้ กล้าเสียสละ และไม่กล้าก่อหนี้ด้วยการทำชั่ว เพราะเราเชื่อมั่นในผลที่จะตามมา ศีล ดังที่หลวงปู่ชาว่าไว้ ศีลคือรั้วบ้านที่กันเรื่องเดือดร้อนไม่ให้เข้ามา การรักษาศีลห้า การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย สิ่งเหล่านี้คือการสร้างความปลอดภัยให้ชีวิต ทำให้ต้นทุนค่าเสียโอกาสในชีวิตเราต่ำมาก ไม่ต้องเสียเงิน เสียเวลา เสียสุขภาพไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ชีวิตจึงมีแต่ความสงบสุขเป็นกำไรที่ยั่งยืน หิริและโอตตัปปะ ธรรมะสองข้อนี้ปรากฏในอังคุตตรนิกายทุกนิบาต ว่าเป็นธรรม เป็นโลกบาล ธรรมคุ้มครองโลก เปรียบเสมือน ผู้ตรวจสอบบัญชีภายใน internal auditor ที่คอยตรวจทานความคิด คำพูด และการกระทำของเราอยู่เสมอ หิริคือความละอายต่อการทำความชั่ว ละอายที่จะทำในสิ่งที่ผิด ส่วนโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของกรรมชั่ว เกรงกลัวว่าถ้าทำไม่ดีแล้ว จะต้องได้รับทุกข์ในภายหลัง ธรรมสองข้อนี้จะคอยรักษาใจเราให้ใสสะอาดอยู่เสมอ สติและสัมปชัญญะ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุรพาจารย์ใหญ่ สายวัดป่า ท่านเน้นย้ำว่า สติคือหัวใจของการปฏิบัติ สติเปรียบเหมือนนักวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ มันคอยรายงานสภาวะของตลาดอารมณ์ ในใจเรารายงานความคิดที่เกิดขึ้น อารมณ์ที่ผันผวนทำให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง การมีสติทำให้เราไม่เทรดตามอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ ความหลง เข้ามาครอบงำการตัดสินใจ แต่ใช้ปัญญาในการเลือกหนทางที่ดีที่สุดเสมอ แล้วเมื่อเราบริหารทั้งสองพอร์ตนี้ควบคู่กันไป ทั้งพอร์ตทางโลกและพอร์ตทางธรรม ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร วันนั้น พายุที่ชื่อว่าวิกฤตเศรษฐกิจก็พัดเข้ามาจริงๆ หุ้นตก ธุรกิจล้ม เงินทองร่อยหรอ พอร์ตทางโลกของคุณอาจจะเสียหายไปบ้าง แต่เงินฝังดินที่คุณเตรียมไว้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยังช่วยให้คุณประคองชีวิตไปได้ ไม่ต้องลำบากจนเกินไป และที่สำคัญกว่านั้น พอร์ตทางธรรมของคุณยังคงแข็งแกร่ง ไม่สั่นคลอน ศรัทธาที่คุณมีจะบอกคุณว่า นี่คือผลของกรรมที่เราสร้างมา และเรายังสามารถสร้างกรรมใหม่ที่ดีได้เสมอ สติที่คุณสั่งสมมาจะบอกคุณให้เห็นความกังวล แต่ไม่จมไปกับมัน คุณจะสามารถตั้งรับและผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยใจที่สงบกว่าใครๆ วันนั้นแผ่นดินไหวที่ชื่อว่าการเจ็บป่วยก็มาถึง ร่างกายอาจจะเจ็บปวดทรมาน ความทุกข์ทางกายอาจจะเกิดขึ้น แต่รั้วศีลที่คุณสร้างไว้ทำให้ใจคุณสบาย ไม่ต้องกังวลกับเรื่องอื่น ไม่ต้องห่วงเรื่องเวรกรรมที่ทำไว้ และสติที่คุณมีจะทำหน้าที่แยกกายออกจากใจ คุณจะเห็นความเจ็บปวดเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนของเรา คุณจะเข้าใจกฎแห่งไตรลักษณ์และยอมรับความจริงได้ นี่แหละครับ คือผลตอบแทนที่แท้จริงของการลงทุนแบบพุทธะ ความรวยอาจไม่ใช่แค่การมีเงินจนไม่ต้องกังวล แต่มันคือการมีปัญญา จนรู้ว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอย่างแท้จริง ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร ความจนอาจไม่ใช่แค่การไม่มีเงิน แต่มันคือการไม่เคยรู้จักความพอในใจตัวเองเลย การไม่เคยพบอริยทรัพย์ที่แท้จริง เมื่อคุณเข้าใจพิมพ์เขียวนี้ คุณจะเลิกวิ่งไล่ตามความมั่นคงภายนอกที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่จะหันกลับมาสร้างฐานทัพที่มั่นคงที่สุดจากข้างใน ฐานทัพแห่งจิตใจที่เข้มแข็ง และเมื่อนั้น ไม่ว่าโลกภายนอกจะผันผวนแค่ไหน ไม่ว่าคลื่นลมจะถาโถมเข้ามาสักกี่ลูก ใจของคุณก็จะพบกับอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง อิสรภาพจากความกลัว อิสรภาพที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ด้วยความสงบและเบิกบานในทุกๆวัน หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณแม้เพียงเล็กน้อย ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ว่าอิสรภาพในแบบของคุณคืออะไร หรือคุณอยากแบ่งปันประสบการณ์ใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริง เราพร้อมที่จะเติบโตและก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันครับ